สัดส่วนเท่ากันเลย ระหว่างกล้วยดิบกับขมิ้นชันผสมเท่ากัน
เท่ากันนี่หมายความว่า
แก้แผลในกระเพาะอาหาร
เราทำเป็นผงแล้ว
หนึ่งช้อนกับหนึ่งช้อน
อ๋อ
เท่ากัน
ก็คือไม่ต้องแห้งใช่ไหมคะ อันนี้เป็น
ไม่
ฮะ
เป็นสด
ตากแห้ง
บดก็ได้บดก็ได้
บดผงก็ได้บดแห้งก็ได้หนึ่งช้อนเท่ากัน
อ๋อ
รับประทานเท่ากัน
อ๋อ
ทีนี้เวลาเรา
แผลในกระเพาะอาหาร
อาแพ้ในกระเพาะอาหาร ไม่มีอะไรเนี่ย ทุกอย่างเป็นยาหมด ทุกอย่างเป็นยาหมดนะฮะทุกอย่างเป็นยาหมด ถ้าเราอยู่ไปในทุ่งนาไปอะไรไปอะไรเราก็จะรู้เลยว่าทุกอย่างเป็นยานะฮะทุกอย่างเป็นยาหมด
ทุกอย่างมันเป็นยาจริง
นี่แหละทุกคนก็รู้ว่ายอยอถูกไหม
ค่ะ
ยอตัวเนี้ยเนี่ยบำรุงเลือดโดยเฉพาะสำหรับคนที่ปวดมดลูก ประจำเดือนมาไม่ปกติอ่าพวกที่ปวดบิดมดลูกนะฮะพวกมดลูกหย่อน ใช้ลูกยอตัวเนี้ย เวลาเราไปตำห้ามใส่น้ำตาล
อ๋อค่ะ
ห้ามใส่น้ำตาลให้ตำลูกยออย่างนี้เลย
ใส่ใส่ปลาร้าใส่ซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องใส่อะไรฮะ
เอาเหรอคะ
เอาลูกยอเดียวๆเนี่ยเอาลูกยอเดียวๆนี่เลย
ต้องเอาเอา
หั่นลูกยอเดียวๆแต่ลูกยอ อ่าสุกนะใช่
ต้องหามหามหาม
หั่นลูกยอเดียวๆนี่เลยบดเป็นผงเลยแล้วก็ชง
อาจารย์คะ
อันเนี้ย กรณีที่อุ้ยเดือนนี้ก็ปวดมดลูกเดือนนี้ก็ปวดมดลูก
ตากด้วยไหมที่ว่าบดเป็นผงต้อง ต้องตาก
ต้องตากค่ะ
ใช่ไหมคะ
ต้องตาก
อ๋อ
ตากแห้งก่อน
ใช่
ตากแห้งก่อน
ค่อยมา
ใช่
ฝาน
บดใช่ไหมคะ
แล้วค่อยไปบด
ฝานบางๆ
อาจารย์
แล้วก็ตากแห้งแล้วก็บดเป็นผง
อาจารย์คะแล้วใส่น้ำตาลมันเป็นอะไรถ้าไม่ให้ใส่น้ำตาล
คน ถ้าใส่น้ำตาลเนี่ย น้ำตาลเนี่ยทำให้เลือดข้น
อ๋
โอ
ยิ่งจะทำให้ปวด
อ้ เออ
อ๋
อ๋อ
มันไม่ยาว
อ
อ่าคนที่ปวดประจำเดือนหนึ่งกินน้ำมะพร้าว
นี่ อย่าอย่าบังอย่าบังดอกไม้
สองกินน้ำเย็นนะฮะสามมดลูกมันเบี่ยงหรือมันบิดไป
อ๋อ
อาจารย์คะ แล้วถ้าเรากินน้ำมะพร้าวมันไม่ดีเหรอคะ
น้ำมะพร้าวเนี่ย เราจะกินเฉพาะก่อนที่จะเป็น พอมันใกล้จะเป็นเพิ่งห้ามกิน เพราะมันจะทำให้เลือดข้น
มันเย็น
อ๋
อ
มันเย็นนะ
ื
อ
ม
ยิ่งตอนเป็นแล้วกินเนี่ย ยิ่งเลือดเป็นก้อนเลย เดือนต่อมาจะ
อืม
มีหน้าล่ะ
ปวดเหม็น
อืม
เวลาที่เราเป็นประจำเดือนเราไปกินน้ำมะพร้าวมันมันเหมือนเลือดจะหยุดเลยนะ
ใช่ โอเคเนาะ
อืม
ตัวนี้ตำฮะ หรือว่าเอาไปตากแดด
เอาแก้ปวดกับ
นะฮะปวดมดลูก บิดมดลูกนะฮะทุกอย่างเลยนะฮะตัวนี้เนาะ
คือเราฝานแล้วตำตำมันยังไม่แหลก
อันนี้ อันนี้ต้องรู้จักกันทุกคนอยู่แล้ว
รับลึง
อ่า
ทับพึง
พับพึงทุกคนรู้ว่ามันแก้อักเสบ มันลดการบวมการอักเสบได้นะฮะ โดยใช้ใบของพะพึงเนี่ย อย่างคนเป็นอ่ารองช้ำอย่างเงี้ย ก็ใช้ไปพะพึงเนี่ยไปไปลนไฟแล้วมาเหยียบ
อืม
ไปลนไฟแล้วมาเหยียบนะฮะไปลนไฟแล้วมาเหยียบ เสร็จแล้วก็เข้าห้องอบก็ต้องใช้พะพึง เพราะพะพึงตัวเนี้ยเนี่ยมันเข้าไปในรูขุมขนแล้วมันจะช่วยเรื่องของการลดการอักเสบตัวเนี้ย
อืม
พะพึงนะฮะเราจะไปผสมตัวอื่นด้วยนะ ไม่ใช่ใช้เด็กครับพะพึงอย่างเดียวนะฮะตัวนี้นะฮะ
ใหญ่พระพึงเล็กได้ไหมหรือว่าเฉพาะพระพึงแบบนี้
ใหญ่อย่างเดียว
พับพึงเล็กแบบไหน
พระพึงที่เล็ก มันเป็นใบ
มันมันใบ
เป็น
เรียวๆอะค่ะ
เล็กๆพักพึงสีชมพู
ที่ใบเดียว
ตอนที่หนูไปซื้อหนูอยากได้แบบนี้แหละ
ได้ไหมคะอาจารย์
แต่ว่าเขาให้พระพึงใบเรียวๆมาเขาบอกนี่ก็พระพึงเหมือนกัน
ๆนี่เล็กๆเหมือนเหมือนเหมือนอันนั้นอะคล้ายๆคล้ายๆใบเตยอะ
หนูก็เลยอยากรู้ ไม่มันเรียวเลยนะคล้ายๆใบ
พับพึงตัวไหน
คล้ายๆใบเตยอะ
เตย
ถ้าพับพับพึงตัวนี้เขาไม่นิยมนะถ้าตัวเล็กตัวเนี้ย
ต้อง พับพึงใบใหญ่อย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์พับพับพึงพับพึงดอกขาว
ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เขาใช้ใบใหญ่แหละ ใช่ ส่วนใหญ่เขาใช้ใบใหญ่
หนูก็เลยบอกเอ้ยพระพึงทำไมมัน
เอาแค่หอบหืดโดยเฉพาะ คนที่เป็นไซนัสนะฮะ เราจะใช้ตัวนี้ ทีนี้ตัวเนี้ยดอกปีบเนี่ยใช้กับอะไร ใช้กับทุกคนบอกว่าใช้ใบตองไม่ใช่ ต้องไปใช้กับใบบัวเท่านั้น
โอ้หนูว่าอยู่
อ๋อ
ต้องเอากับใบบัว เพราะดอกปีบเนี่ย สารของมันอะไปถูกกันกับใบบัว
อะอาจารย์คะใบบัวเราเอามาหั่นแล้วตากแห้งใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อ
เราจับมาตากแห้งเลยเอามาพันแล้วก็สูบกับใบบัว
เราตามมาตัง เอาพัน
อ๋อเอามาทำเป็นห่อสูบ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ห่อใบตอง
ใบบัวมันช่วยอะไรคะอาจารย์
ใบใบบัวตัวเนี้ยเนี่ยมันช่วยขยายหลอดลม
อ๋อ
อ๋อ
มันไปช่วยเสริมฤทธิ์กับตัวเนี้ย
ค่ะค่ะ
นะฮะ
แล้วเอาเอาอย่างอื่นด้วยได้ไหมคะอาจารย์มีอะ
ทุกคนหาใบบัวไม่ได้ก็ใช้ใบตอง ทุกวันเนี้ยแต่ใบตองน่ะมันสรรพคุณมันสู้ใบบัวไม่ได้
อ๋อ
แล้ว
อืม
คนที่เป็นโรคอ่าอะไรนะที่เกี่ยวกับโรคปอดโรคปอดได้ไหมคะอาจารย์
ไซนัส ไซนัสส่วนใหญ่จะเป็นไซนัสพวกเนี้ยพวกนี้จะใช้ไซนัสทั้งหมด พวกหายใจไม่ไม่ได้ พวกไซนัสพวกเป็นหวัดบ่อยๆเรื้อรัง
แต่ถ้าเราไม่ใช้ในการไอห่อใบตองคือ คือเราใช้เป็นเป็นซองบุหรี่เลยค่ะ เราสามารถที่จะเอาดอกปีบกับใบบัวเนี่ยสองตัวนี้ได้ไหม
หั่นรวมกัน
ใช่ค่ะ
ได้แต่ว่าตัวนี้มันใช้สามต่อหนึ่งไง
อ๋อ
ใบบัวมันใช้แค่นิดเดียวเพราะว่ามันจะสุกไปเรื่อย
นิดเดียว อ๋อ
แต่ว่าตัวเนี้ยมันต้องเยอะกว่า ทีนี้เราพอเราไปหั่นเรากะประมาณไม่ถูก
เอาเฉพาะดอกมันใช่ไหมคะดอกปีบ
อ๋อดอกปีบ
เอาแล้วแล้วแล้วเขาบอกว่าเอาไปเอาใบใบอะไรนะมวน
ไม่ใช่ใบมอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใบกัญชา
ที่ที่ ไม่ใช่อีกอันหนึ่งที่ใบหนาดใบ
ที่มันหอมหอม
ใบหนาด
หนาดใบหนาด
ไหนครับใบหนาดเป็นไง
มามามาทำเป็นห่อมาทำตากนี่หนึ่งแล้วก็มาห่อสูบ
ใบหนาด
ไม่หนาดห่อไม่ได้
ใบหนาด
ใบหนาดจะหอยไงมันก็แตกดิ
เหรอ
ใช่ แล้วมันก็มัน
เอามาจากไหนล่ะ
แล้วมันก็ไม่อันนี้เลยหนูลองแล้ว
เหรอ
เขาเขาว่ามาจริง
ใบหนาดมันแตกดิ
เขาว่ามา
มันไม่แตกธรรมดาด้วยมัน
เขาบอก
ตำราไหนวะ
ไม่แห้ง
เดี๋ยวลองไปดูในหนังสืออาจจะมีใบหนาดแต่ว่ามันแตก มันมันเวลาสูบมันมันได้
มันสูบไม่ได้ค่ะ มันสูบไม่
อ๋อ
มันมัน
ได้
ใช่ไหม
จุดไฟแล้วไม่ติด
อ๋อใช่ใช่ใช่จริงด้วยจุดไฟไม่ติดที่ลองกันอ่ะจุดไฟ
ใช่
จุดไฟไม่ติด
ไม่ติด ใช่
หนูว่า
มันโรคจะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะฮะ มันจะเป็นอ่าเขาใช้อ่าหัวร้อยรูพวกเนี้ย
วัณโรคหัวร้อยรูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ผสมกับ
พวกอ่าตัวนี้เป็นยาตำรับทั้งหมด 12 ตัว
อ๋อ
ตัวนี้ใช้เยอะ
โอ้ ตัว
พวกมะเร็งปอดเนี่ย
มะเร็งปอดกับไอ้นั่นนะ
ไอหัวร้อยรูเนี่ยเราเอามาต้มหรือว่าเอามา
เอามาต้มค่ะ เอามาต้มทั้งหมดเอามาต้ม
ต้มกินอย่างนี้เหรอคะครู
หนูเคยไป ตอนนั้นค่ะหนูเคยไปภาคใต้อ่ะ แล้วเขาพาไปเอาหัวร้อยรู
ใช่ไปขุดเอาเลย
เฮ้ยมันอยู่บนต้นไม้เขาว่า
ไปขุดเอาเลยเอาทั้งรากทั้งอะไรมันเลย เพราะว่าหัวร้อยรูมันจะอยู่ข้างบน
เออ ใช่ มันอยู่สูง
อ๋อ
มันเป็นยังไงวะ
มาตัดแล้วเป็นรูเป็นรู
ไอ้ที่มันมันเป็นหัวแล้วมันเป็นรูเป็นรูแต่ว่า
มันจะเป็นหู
อืม
เราไม่ค่อยเจอมันหรอไอ้พวกนี้
มันเป็นของหายากแล้วไม่ใช่
มันจะไปอยู่น้ำต้นไม้ไม่ไม่คือมันจะ
ไม่ใช่คะอาจารย์
มันจะไปอยู่อย่างเนี้ย
อยู่อย่างนั้นอ่ะ
มันจะเกาะ
มันจะเกาะต้นไม้อ่ะ
อืม
มันมัน
แล้วมันมันจะค่อยๆประสานขึ้นมาประสานขึ้นมา
มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันมันจะเป็นแบบพึ่งออกมาอย่างเงี้ย
เออปุ่ม
ใช่
มันมันหายากแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ตอนนี้
มันหาหาไม่ยากถ้าเราไป
มันหายาก
ถ้าเราไปในสวนไปไปขุนหารนี่ยังมีอยู่ทุ่งกระบางกระใบ
ค่อยจุดที่มัน
ยังมีหัวร้อยรูเยอะ
อ่า
อืม
เอ่อกระเช้าผีมด
เออกระเช้าผีมด
อย่างแถวทุ่งนานี่มันจะมีไหมคะ
ก็เยอะ
มีโอกาสที่จะมีไหมคะอาจารย์
อ่าถ้าคนไม่ไปทำร้ายมันก็มีนะ
แต่
ส่วนใหญ่คนไปทำร้ายมันอ่ะ
ไม่มีแล้วทุกวันนี้หายาก
กระเช้าผีมดกับหัวร้อยรูคนละอย่างนะ
ใช่กระกระเช้าผีมดก็จะเป็นลูกกระเช้ากระเช้าก็อยู่เหมือนกันกับต้นไม้
อ๋อ
อ๋อใช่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 อันนั้นเขาไม่เรียกกระเช้าอะไรนะ
สีดา
เออ ไม่เรียกกระเช้าสีดาเขาเรียกกระเช้า
กระเช้าสีมดหรือกระเช้าสีตาอันเดียวกัน
อัน
อ๋อ
ครับ
เดียวกันอืม
แล้วแล้วเอาไอ้ไอ้กระเช้านี่เราเอามาทำยังไงคะ
กระเช้าก็เอามาต้มกินเหมือนกันใส่ในตำรับ
กระเช้า เอาเอาเอาทั้งทั้งห้า
เอามาหมด
เอาทั้งห้า
แต่จริงๆ เพราะว่าตอนที่หนูไปอ่ะ พระอาจารย์ พระอาจารย์ขวัญชัยน่ะ พาไปเอา ไปเอาหัวร้อยรูแล้วก็ไปเอากระเช้านี่แหละ แล้วก็อ่ากระถินพี่ไม้
อ่ากระถินพี่ไม้ก็ช่วยเรื่องของมะเร็ง
ใช่
ของมะเร็งเพราะมันเป็นยาระบายได้
แล้วเอามาเยอะมากแล้วก็หาย
ป่ะเราเตรียมเพราะว่าเขาเตรียมหมดแล้ว.